เอาให้มันกินด้วย
เสียบไว้หรอ
เบิ่งช่างใหญ่เราเอาลำไยให้ไก่กินจ้ะพี่น้อง เอาลำไยให้ไก่กิน แล่นนำก้นหมด
แล้ว
ความสุขที่ได้อยู่กับไก่เหรอช่างใหญ่ <laughs> ซื้อมาให้คนกิน เจ๊เดือนกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง อันกินแล้วปวดตาไหมจ้ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เป็นต้อเนื้อ เป็นต้อเนื้อแล้วอัน เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง เอาผักบุ้งอบตา ไม่มีผักบุ้งก็นวด นวดเข้านวดออกทุกเช้า เฮ็ดทุกเช้าจ้ะ ซื้อลำไย ลำไยถูกมาก กิโลละ 10 บาท กิโลละ 10 บาท กินสามสี่หน่วยก็น้ำตาไหลไม่หยุดเลย มันฮ้อนไหนจ้ะพี่น้อง ผิดตา เจ๊เดือนกินไม่ได้ เอาไปให้ไก่ชนพ่อบ้านกินโลด ปูนฉาบยังบ่เข้าเลยจ้ะพี่น้อง ปูนฉาบยังอันนี้บล็อกไฟเลยจ้ะเนาะ มันก็เลยเป็นดำๆแบบนั้น บล็อกไฟ บล็อกไฟ นอนเปลสบายเลย กินข้าวไหม
แค่มาดิ
อีก 10 นาที หิวไม่หิวก็กินรวดยัง จะได้ไม่ต้องหวน หมาเข้าคอกจ้ะพี่น้อง เที่ยงแล้ว ว้าย มีแต่ง่วง มีแต่ง่วงนอน มื้อแลงไปเขื่อนน้ำพองนะเปียง ช่างไง ไปไหม
บ่ขอมือแล้วไป
หืม
ผมบ่ขอมือนี่ก็ไปมือ
ไปหาบ้านป่าจากมือมาติ
อืม
<laughs> แล้วว่าหยังก็
ว่าไก่มาวนหอย
โอ้ แต่ละ เอาออกมาดู เออ ออกมาพี่ดู โอ้ย ง่วงนอน
หนทางชีวิตแสนไกลนา โอ้
ถ่ายเล่นบ่เลย เว้าอิหยัง ไม่ได้มีสาระอะไรเลยติ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ไม่ได้มีสาระอะไรเลย ไม่มีงานส่ง